อยากได้ไหนคะ
กันนี้
อันนี้เหรอมันคืออะไรอ่ะ โอ้ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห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  เอาเอาเริ่มโดนแล้วเริ่มโดน
สวัสดีค่ะโลกของเจ้าของวันนี้จะมาคีบตุ๊กตานะคะ
มาคีบที่ไหนคะเนี่ย
ที่ที่ซีคอนค่ะ
โอเค อยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นสอง
จำได้เหรอ
จำได้
จะคีบได้ไหมวะเนี่ย
คีบได้
โอเคไปเลย <laughs> ปิ้ง ถึงแล้วครับถึงแล้วโอ้โหดูรีบรีบรีบถึงถึงแล้ว อยากได้ไหนคะ
กันนี้
อันนี้เหรอมันคืออะไรอ่ะ อันไหนอีก
สีชมพู
โอ้โห
ก็อันนี้นี่นกฮูก
อันนี้มันเล่นไงอ่ะ
แล้วก็นกฮูก
เดี๋ยวกดให้หมดทุกตู้เลยนะ
แล้วก็ สีขาว
โอเค
อยากได้สีขาวเนี่ย
ไหน
เนี่ยสีขาว
โอเคหนูเนี่ยเหรอ
ตังก่อนนะคะ
ต้องแลกตังก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคไป อยู่นี่อยู่นี่ เคยทำใช่ไหม
แน่นอน
แน่ ทำได้เปล่าโอ้ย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 ดันเข้าไป อ้าวอ้าวอ้าวกดตัวสีน้ำเงินเปล่านั่นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้มากี่เหรียญน่ะ
ห้าล้าน
ห้าล้านเหรียญเหรอใจดีใจ เอาตัวนี้ก่อนนะ หยอดแล้วนะ โอเคเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 
ไม่นะ เอามาทำยังไงอ่ะ
หยอดให้เอาปะ
เอาสีขาวเอาสีขาว
โอเคดูว่าป๊าป๊าจะจับได้ไหม
นิ้ว
โอเคตรงยัง
ตรงนั้น
ตรงนะเฮ้ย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 โอ๊ย
โอ๊ย
เอาตัวนี้ต่อเหรอ อ่าเอาตัวไหนนะตัวไหน เฮ้ยของมันเก่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วโอ้ป๋า นี่ไง
ใช่ไหม เอาแล้วนี่ตู้ใหญ่ด้วยเฮ้ย โอ้ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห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  โอ้โห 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 ไม่ได้หยอดแต่เต้นเองเอ้าเพลงจบเล่นอะไรนะ
ซอมบี้
โอ้ Walking Dead กลัวเปล่า ทำไมค่อยๆเข้าอ่ะ โอ้กลัวนี้ โอ้ของมันเก่งเว้ย เติมลูกกระสุนแล้วยิงแล้วโอ้โดนหัวอีกแล้วต้องยิงหัวนะเห็นไหมต้องยิงหัว เออเออตั้งใจตั้งใจ โอเคจบแล้วค่ะมาสนุกไหม สนุกไหม
โอ้
ยิงซอมบี้ตายไปกี่ตัว
ห้าล้านตัว
<laughs> ตัวขี้หมู
ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
มาดู เหรอมาดูป๊าป๊านี่ป๊าไม่อยากโชว์ได้แน่นอนป๊าไม่อยากจะโชว์ อืม บอกแล้วบอกแล้ว ตัวสีเทาน่าจะง่ายกว่าเฮ้ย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  ว้าย เอาละค่ะสีน้ำเงินนะเนี่ย อาจิบปืนเอาแล้วเอาแล้ว กด เริ่มเริ่มเริ่มลุยได้เลยเขาบอกลุยได้เลย เฮ้ยกระต่ายเป็นพวกเราเปล่าอ่ะโอ้โหยิงไม่โดนเลย <laughs> เอาเริ่มโดนแล้วเริ่มโดน <laughs> เออ เฮ้ยโหของเก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย <laughs> เออเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่เผื่อวันหลังจะได้แต่กระตัวหนึ่ง
อยากได้ชุดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะอาบาโห โอ้โหของเป็นไรมีสโนไวท์มีเอลซ่าอะไรนะ
อยากเอา
อยากเอาอะไรนะ อยากเอาอะไร ของป้าอยากให้ของใส่ชุดเนี่ยเท่นะ เนี่ยพี่โนกาด
มันยาว
ของมันยาวเหรอ
ไม่เอาชุดเจ้าหญิงอะอยากเอาชุดนี้ออกไว้ก่อน
อ่ะออกไปไม่เอาชุดนี้นี่ไง เต็มเลยนี่ของชุดนี้สวยกว่าอีก เอาไหมเอาชุดนี้ไหมของ โอ้โหสวยเลยของเอาไหม อ่ะเอาชุดนี้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ราคาอยู่
เปลี่ยนชุดแล้วโอ้โหซื้อมาเปลี่ยนเลยสวยไหมคะ ไหนหมุนตัวให้กล้องดูหน่อยสวยไหม โอ้โห ไหนทำอะไรได้ชุดทำอะไรได้ หนึ่ง สองสามเฮ้ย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 
อันนี้รูปอะไร
รูปยิ้มไง โอเคสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะที่น้องเจ้าขันค่ะ
เออโกแล้วเอาไปให้โกดูว่าถามว่าโกพี่ไก่จะกินร้านไหนไป เออ
ไปไหนมา
เออ เอาไปกินข้าวกันค่ะของไปเดินตามโกไปเอาก่อนกินข้าว นี่ค่ะถูมือก่อนกินข้าว อ่านเลยของของมาแล้ว กินเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือ หือ มาแล้วของบอบา
อาหารอินเดียก็มา
อืมเดี๋ยวจะให้โกเป็นคนชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ของดู โอ้โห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  อือหือ อร่อย จะกินนานชีสให้ดูค่ะ กินเลย อือหือเป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
ออกมาได้แล้ว ได้แล้ว อือหื
ดมดิดมดิ
อคนเลย เอาช้อนคนเลย เออเออ นั่นแหละ ให้มันเย็นเย็นติด อือหือรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมาก
อือหือไหนบอกจะป้อนหมอม้าไง ป้อนไหม
ไอ้บุ๊กหล่อ
เขาเป่าไว้ด้วย อือหือ
โอ้โห
อร่อย โอ้โหดูท่ากินดูท่ากินน้ำเขา ทำไมฟันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ว้าว
ทำไมฟันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ลูกอมเนี่ย
ไปเดินเล่นซีคอน จับตุ๊กตาแล้วก็กินข้าว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ้าของด้วยนะคะ บ๊ายบาย ความก็ขม